เช่นเคยครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่เราจะมาเจาะลึกกันนะครับถึงเรื่องราวนะครับแล้วก็การได้พิสูจน์เรื่องราวของผลิตภัณฑ์ Operation บิม นะครับซึ่งเกิดจากนักวิทยาศาสตร์ไทยของเราเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยครับ และวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับจะมาพร้อมกับบุตรสาวแล้วก็ที่ปรึกษานะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation บิม นั่นเองนะครับขอต้อนรับคุณวิจิตรประจิตคุณธนสรใจปลื้มแล้วก็คุณหมอพัชระเดชาประพันธ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ท่านกลางเนี่ยแหละครับที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเร็งคุณแม่เป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
ปากมดลูก
ค่ะ
นะครับตรวจพบเมื่อปีอะไรจำได้ไหมฮะ
รู้สึกจะห้าสองหรือห้าสาม
ปลายปีห้าห้าหนึ่ง
ปลายปีห้าหนึ่ง
ปลายปีห้าหนึ่งค่ะ
เห็นว่าตอนเป็นก็เป็นขั้นสามเลยเหรอคะ
ค่ะ
อุ้ยทำไมถึงได้รู้ช้าจังคะ
รู้ตั้งแต่ตอนไปผ่าโรคกระเพาะแล้วคุณหมอบอกให้ไปตรวจก็ไม่กล้าไป
อ่าฮะ
พอลูกสาวบอกเขาจะขีบเอาเนื้อข้างในสดๆก็เลยกลัว
อ๋อ
เพราะว่าไหมตรงนี้ยังไม่ได้ตัด
อืม
อืมอืม
แล้วกำลังก็น้อยด้วย ก็เลยไม่กล้าไปคุณหมอ
ก็เลยทิ้งไว้
ทิ้งไว้จนกระทั่ง
จนเป็นขั้นสาม
ค่ะ
อาการตอนเป็นขั้นสามเป็นยังไงที่ถึงได้ยอมตรวจเนี่ย
อ๋อ
ปวดท้องแล้วมันจะมีเลือดออกมาเป็นก้อนเป็นริมๆตลอด
อืม
อืม
ตรงนั้นแหละใช่ไหม
คงไม่ใช่ประจำเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกมันก็มากระปิดกระปอยแล้วเราก็ไม่สนใจจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาบน้ำว่าเอ๊ะ
ตรงนั้นแหละใช่ไหม
ทำไมมันเป็นก้อนเลือดเละๆเหมือนกับตับเละๆหลุดออกมาแล้วขมิบไม่อยู่ไหลตามขา
ใจหายไหม
ก็ตกใจเหมือนกัน
อ่า
อืม
พอลูกสาวกลับจากทำงานก็บอกเอ้ยปูพาแม่ไปหาหมอหน่อยบอกว่า
ยอมตรวจแล้วใช่ไหมขั้นนี้
ยอมตรวจแล้วพอไปหา
แล้วพอหมอบอกขั้นสาม
ค่ะ
รู้สึกยังไงอ่ะ
ก็เฉยๆ
เอ้า ทำไมเก่งขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุณแม่คุณแม่อายุเท่าไหร่ฮะปัจจุบัน
ตอนนี้หก
ตอนที่ตรวจเจอ
ตอนนั้นอายุประมาณสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่า
ไม่ใช่ตอนที่ไปตรวจห้า
ฮะ
ครั้งอ๋อตอนนั้นที่ผ่าโรคกระเพาะตรวจภายในครั้งเดียวแล้วหมอนัดให้ไปอีกแล้วไม่ได้ไปนั่นน่ะ
สิบกว่า ไม่ตอนที่ไปตรวจ
ตอนที่ตรวจเจอนะอายุเท่าไหร่
ตอนที่เป็นขั้นสามเนี่ยก็คือ
ตรวจขั้นสาม
อายุห้าสิบกว่าแล้วครับ
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าก็ยัง ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงขนาดจะปลงนะทำไมปลงง่ายจัง
เออ
มันเหนื่อยหน่ายกับชีวิตก็เลยบอกเออปล่อยมันเถอะ
โอ้
อ๋อ
แล้วเป็นยังไงแล้วลูกสาวบังคับให้แม่ดูแลหรือปะ
ก็ไปรักษาตามที่ที่คุณหมอแนะนำนะคะก็พาคุณแม่ไปรักษาไปคอร์สหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็ฉายแสงคีโมไปห้าสิบกว่าครั้งพักไปสามเดือนแล้วแบบ
ครับ
กลับไปตรวจคุณหมอนัด check up กลับไปเนี่ยเจอที่ต่อมน้ำเหลือง
แล้วมีอาการอะไรไหมฮะหลังฉายแสงเสร็จแต่ละครั้ง
หลังฉายแสงคือว่าทานอาหารไม่ได้อ่อนเพลีย
อ้วกไหมอ้วกไหมอ้วกไหม
อ้วก
เออเห็นว่าอ้วกกันนะทุก
อืม
อ้วก
คนเลยนะ
แพ้เหมือนแพ้
นั่นน่ะ จะอยู่หรือจะไปก็ช่วงนั้นแหละ
ถามจริงๆ
จริงๆค่ะ
ตอนนั้นปลงแล้วยัง
ปงตั้งแต่ก่อนก่อนที่เคยเคยบอกกับลูกไว้บอกว่าเออถ้าแม่เป็นมะเร็งถ้าจะเสียเงินไม่ต้องรักษานะ
อืม
แล้วไม่ต้องร้องไห้
อืม
เพราะโรคนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่หาย
อืม
อืม
ปลงไปเลย
ปงไปเลยทุกวันนี้เพื่อนบ้านเขาเห็นบอกอุ้ย พี่จิตรเป็นโรคนี้ดูเหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยเขาบอกอย่างนี้
อ่ะ เมื่อแม่เป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็ปลงแล้วแต่เชื่อว่าหนูยังไงก็ไม่ปลง
ยังไม่ปลง
อ่ะแล้วหนูทำยังไงกับแม่คะ
ก็ตอนนั้นที่กลับไปตรวจซ้ำและลามไปต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะคุณหมอบอกว่าต้องให้คีโมฉายแสงคอร์สหนึ่งซึ่งตอนนั้นน้ำหนักเหลือประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงสามสิบเอ็ดกิโล
อ้ายหุ่นหนังหุ้มกระดูก
ใช่คือแบบผอมมากแล้วก็คุณแม่บอกไม่ไหวละปล่อยเขาเถอะก็พอดี
อืม
ทำงานอยู่กับคุณหมอพัชระอะค่ะคุณหมอก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่าจะทำยังไงดีเพราะคุณแม่ไม่ยอมรับการรักษาละคุณหมอช่วยมาดูผลิตภัณฑ์
อ่า ค่ะ
ดูงานวิจัยของศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ให้
หนูรู้จักได้ไงตัวหนูเองอ่ะก่อนที่จะไปปรึกษา
อ่าตัวหนู
อืม
หมอ
อ๋อก็คือว่ามีคนไข้ในคลินิกอะค่ะเขาเป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นกรรมพันธุ์ทั้งครอบครัวแล้วก็เวลาที่มาที่คลินิกมาตรวจเนี่ยแกก็จะแบบสะง้อสะแงะมาคือไม่แข็งแรงแต่วันนั้นมาด้วยแบบสดใสปิ๊งปังมาเราก็เลยถามคนไข้ว่าไปทำอะไรมาเขาบอกลองไปดูสิเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเราไม่รู้จักว่าด็อกเตอร์เป็นใครอยู่ที่ไหนก็มา
อ่า
อืม
ปรึกษาคุณหมอพัชระอะค่ะแล้วคุณหมอก็เมตตาเพราะว่าทำงานกับคุณหมอมานานคุณหมอเขาก็จะช่วยดูทุกเรื่องเราก็จะปรึกษาคุณหมอทุกเรื่องคุณหมอก็สงสาร
อืม
เพราะเราก็เหลือแม่คนเดียวใช่ไหมคะคุณหมอก็เลยช่วยพามา
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ที่บริษัท มัน
ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะรักษาโดยทางเลือกก็คือผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
Operation บิม เนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่ให้คีโมห้าสิบ
กว่าครั้ง
ครั้ง
อ่าก็คือฉายแสงคีโมประมาณห้าสิบกว่าครั้งก่อน
ทั้งฉายแสงด้วยทั้งคีโมด้วยห้าสิบครั้ง
ใช่ใช่ ค่ะรวมกัน
ดีขึ้นไหม
ไม่ค่ะ
อาการไม่เปลี่ยนแปลงเลยหมายถึงว่าไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเลย
ไม่เปลี่ยนก็คือ อ่าใช
แสดงว่าหนูตอนนั้นก็จะเริ่มสิ้นหวังแล้วใช่ไหมน่ะ
่ ก็ท้อเหมือนกันเพราะว่าคนป่วยเนี่ยแกก็จะมีอาการแบบ
อืม
เครียดด้วยทานไม่ได้เราก็เครียดเนอะคุณแม่ทานไม่ได้ อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะแกจะร้อนวูบวาบ
อืม ผมร่วงอะไรไหม
ของ
ผมไม่ร่วง
ผมไม่ร่วง
อ่าผมไม่รู้เขาจะร้อนตลอดเวลาแล้วถ่ายไม่ออก
แต่มันจะร้อนในท้องแบบว่า
ถ่ายไม่
ถ่ายไม่ออก
ทานข้าวไม่ได้
ออกท้องผูก
อืมเป็นแบบนี้ทุกคน
ใช่ พอได้ได้เห็นอาหารหรือได้กลิ่นอาหารคุณแม่ก็จะ
เอ่อ
จะอ้วก
อาเจียนใช่จะเหม็น
คือคุณภาพชีวิตนี่แย่มากน้ำหนักเหลือสามสิบกว่ากิโล
เหลือสามสิบสี่
สามสิบเอ็ดกิโล
สามสิบสี่
สาม
โอ้
กิโล
คุณหมอ
จาก
เออ
ขา
น้ำหนักสี่สิบสอง
ตอนที่น้องเข้ามาหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอรู้จักผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังคะ
ยังเลยค่ะ
ยังเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอน้องเข้าไปปรึกษาเนี่ยมันมาจบลงตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
คือ มันบังเอิญหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกันน่ะนะคะ
ครับ
ว่ามีคนไข้ประจำของคุณหมอเองเนี่ย
ฮะ
เขาก็เขาเขาก็ป่วยแล้วเขาก็ได้ทานอาหารเสริม
ฮะ
เขาก็มาเล่าให้ฟังคือหมอ
อืม
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบที่จะป้องกันแล้วก็รักษาแบบองค์รวม
ฮะ
คือให้คนไข้รักษาตัวเองด้วยแล้วก็เราก็ช่วยรักษาด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนไข้เล่าให้ฟังหมอก็สนใจว่าก็ดีที่ช่วยกันตัวเองก็จะได้ซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยแล้วก็ได้รับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วย
อืม
ค่ะ
ก็เลยศึกษาควบคู่กันไปด้วย
อ่า ค่ะทีนี้พอเขาเป็นเนี่ยแล้วพอคนไข้แนะนำเขาว่าให้มาลองคุยกับศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์นะคะ
ครับ
อ่าเขาก็ให้หมอมาด้วยเพราะว่าเขาก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะ
ใช่ไหมคะหมอก็คิดว่ามันก็ดีมีประโยชน์เพราะถ้า
ก็เหมือนหาความรู้ไปด้วยเนาะ
ใช่
อืม
ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็สามารถแนะนำเป็นวิทยาทานได้ ให้คนไข้ทั่วไปนะคะ มันจะอิงหลักการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารเสริมทั่วไปเนี่ย เราก็รู้ว่า มีประโยชน์กับร่างกายแต่ว่าเวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วน้อยที่เราจะทราบว่ามันไปออกฤทธิ์ที่กลไกไหน
ค่ะ
ใน
ค่ะ
อืม
ร่างกายแต่ที่เนี่ยของอาจารย์สามารถอธิบายได้ นะคะแล้วมันก็มีประโยชน์จริงๆที่ถ้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวแบบ
ค่ะ
อืม
นั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานไปเนี่ยมัน มีประโยชน์แน่นอน
ครับ
นะคะ
เห็นว่าที่บ้านคุณหมอเนี่ยน้องชายก็เป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยใช่ไหมคะ
คือเอ่อพี่ชายเป็นหมอพี่สาวเป็นเภสัชตัวเอง
ค่ะ
อืม
เป็นทันตแพทย์แล้วก็อยู่ในแวดวงการแพทย์ตลอด
โอ้ทั้งทั้งตระกูล
อ๋อซึ่งเป็นอาชีพที่เขาบอกว่าเชื่อคนยาก
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วคุยกันไหมถามจริงสามคนพี่น้อง
ก็ ก็คุยกันบ้างแต่พี่ชายจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็เขาจะตั้งรกรากอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในวงการแพทย์ที่มีเพื่อนกับอาจารย์ที่ยัง
ฮะ
อืม
คอนแทคกันอยู่ ทั้งแพทย์ทุกสาขานะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะเราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็ได้พูดคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นคือ ส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์ที่เปิดใจนะคะที่ อยากช่วยคนไข้ให้ได้ผลจริงๆเนี่ยเขาก็จะสนใจแพทย์ทางเลือกด้วย
อืม
แล้วหนูเอาผลิตภัณฑ์อะไรไปให้แม่บ้างอ่ะ
อ่าก็เอาอ่าน้ำน้ำมังคุดนะคะแล้วก็แคปซูล
ค่ะ
แคปซูลสี
ก็เอาบิมไปให้คุณแม่
เขียวใช่ไหมฮะ
เห็นว่าทานน้ำมังคุดไม่ได้
ค่ะ ใช
ค่ะ
่
มันเป็นไงคะ
มันลื่นๆคอแล้วเฝื่อนๆก็เลยไม่ทาน บอกไม่ต้องไปเอามาแล้วเลยบอกอย่างนี้ค่ะ
คือทานลำบากไม่คุ้นว่างั้น
นี่ทุกวันนี้พี่ยังทานอยู่เลย
ไม่คุ้นมันลื่นยังไงไม่ทราบอ่ะก็เลย
อ่า อ่าฮะ
มันออกรสเปรี้ยวๆฝาดๆแต่มันดีกับร่างกายมากนะคะเพราะเดี๋ยวทุก
ค่ะ ค่ะ
อืม
วันนี้ยังทานอยู่
เพราะมันไม่ได้มี
นะคะ
ค่ะ
การใส่น้ำตาลหรือว่าสารผสมตัวอื่น
ใช่ค่ะ
อืม
เข้าไปเสร็จแล้วแต่แคปซูลทานได้
ค่ะ
ทานยังไงฮะตอนนั้น
คุณแม่ทานสามเม็ดสามเวลา
ครับ
ก่อนอาหารเช้า
เก้าเม็ดต่อวัน
ใช่
เป็นไงคะกี่วันที่รู้สึกว่ามันดีขึ้น
อืม
พอหมด ที่ลูกเอาไปให้เป็น หลอดใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
พอทานหมดเออรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
ทานข้าวได้นอนหลับถ่ายคล่อง
อืม อ่า
อืม
ก็เออแสดงว่าถูกแล้วล่ะ
อันนี้อันนี้รู้สึกได้ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองค่ะ
แสดงว่าเริ่มมีความหวังนะ
และหลังจากนั้น
ค่ะ
และหลังจากนั้นไปหาหมอไหม
ไปหาค่ะ
แล้วหมอเขาตรวจเจออย่างไรบ้าง
เขาบอกอืมเขาตรวจภายในเขาบอกเออเรียบร้อยดีนะคะคุณป้า
อืม
แล้วเขาจะให้วัสลีนมาหลังจากฉายแสงเขาบอกให้เราอะเอานิ้วเข้าไปนวดนวดมันจะได้เรียบเรียบจะได้ไม่ไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนเราก็ทำตาม
อ่า ค่ะ
แล้วก่อนนอนให้ให้นวดหน้าท้องเพราะมันโดนแสงมันจะแข็ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็นวด
อืม อืมก็คือทำทุกอย่างที่คุณหมอแนะนำ
ทำทุกอย่างค่ะ
ทำตามหมดรวมทั้งบิมไปด้วยเออสัก
ค่ะ